สวัสดี 28,200 คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดี 28,400 คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอ 30,000 คนแล้วกันเราจะปล่อยรัฐบาลไทยไลฟ์แรกนะคะ ขอโทษที่ปล่อยช้านะคะ แต่จริงๆแล้วสมาชิกในกลุ่ม VIP คือจะได้ไปหมดแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ลูกค้าหนึ่งจะบอกแบบนี้ค่ะ ใครที่เข้ามาในไลฟ์สดแล้ว ขอ3อย่าง งวดนี้เรายังใส่เสื้อสีเขียวเหมือนเดิมนะคะ และหนึ่งจะบอกว่าเสื้อสีเขียวที่ลูกค้าสั่งมา ถ้าลูกค้าปังกับหนึ่งเฮงกับหนึ่งลากยาวกันไปจนปู่เสร็จเนี่ยหนึ่งอยากขอความกรุณาลูกค้าถ้าใครสะดวกเดินทางมาในวันที่ปู่เสร็จแล้วมีการจัดพิธีบวงสรวงเนี่ยหนึ่งอยากให้มา ดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์รัฐบาลไทยงวดนี้บอกเลยนะคะขอ3อย่างค่ะน้องน่ารักมากขอบคุณมากๆนะคะ ขอ3อย่างอย่างแรกค่ะเตรียมเสื้อสีเขียวอย่างที่2เตรียมเสียงเมื่อกี้ค่ะหญิงมิ <laughs> ป้านางบอกป้านางบอกหญิงมิ
ป้านาง FC ทุกโพสต์
ป้านางบอกทุกคน
ไปไปไปแม่พา
อย่างที่3เตรียมกระเป๋ามาใส่ตังค์นะคะ อย่างที่3เตรียมกระเป๋ามาใส่ตังค์เตรียมมาให้พร้อมลูกค้าล่าสุดลูกค้าบอกว่าแม่ขากระเป๋าดูดซับที่แม่ให้ CF อะค่ะใส่เงินไม่พอเดี๋ยวรบกวนแม่ทำย่ามเป็นรุ่น limited เลยได้ไหมคะแม่ขอเป็นย่ามเลยเอามาไว้ใส่เงินเลยบอกได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้น้องน่ารักดีนะคะขอบคุณนะคะเป็นแบบเป็นหลานค่ะแต่หนึ่งจะเป็นคนที่พูดไม่เพราะกับหลานหนึ่งก็จะไม่ได้พูดเพราะกับลูกหนึ่งก็ไม่พูดเพราะค่ะหนึ่งบ้านหนึ่งจะประมาณนี้เลยค่ะเป็นสไตล์นี้เพราะว่าพ่อแม่หนึ่งก็เลี้ยงแบบนี้เลยหนึ่งบอกลูกค้าแล้วงวดนี้เป็นงวดที่ เราจะได้รับเสียงกรี๊ดกันอีกครั้งแต่หนึ่งบอกแล้วนะคะรัฐบาลไทยหนึ่งปล่อยไปแล้วแต่หนึ่งปล่อยไปให้กับสมาชิกในกลุ่ม VIP ก่อนและหนึ่งจะแจกให้หน้าไลฟ์สดในวันนี้ลูกค้าขาหนึ่งบอกเลยว่ารัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งไม่ขออะไรค่ะ ขอให้ลูกค้าหาบ้านที่เขาจ่ายจริงๆเอาไว้เล่น เข้าใจคำนี้ปะหาบ้านที่เขาจ่ายจริงๆเอาไว้เล่นงวดที่ผ่านมาบางคนถูกค่ะแต่ไม่ได้ตังค์ เอางี้นะคะ 35,000 คนดูเนี่ย ใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์หนึ่งจะแจกรัฐบาลไทยให้ ใครที่อยากได้เลขธูปปู่ นะคะคือหนึ่งจะบอกว่าหนึ่งไม่มีการจุดเลขธูปปู่ก่อนเวลาที่หนึ่งบอกเอาไว้ที่จุดก่อนไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งขอพรปู่มาแบบนี้หนึ่งขอความเมตตาปู่มาแบบนี้หนึ่งมีความรู้สึกว่างวดนี้ปู่ต้องให้อีก นะคะปู่ต้องให้อีกหนึ่งก็ยังมีความมั่นใจเหมือนเดิม อาจจะ มากกว่าเดิมด้วยซ้ำ นะคะ เพราะ ไม่รู้อ่ะพูดไม่ได้ไม่พูดแล้วกันอ่ะสวัสดี 36,000 นะคะใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนที่หนึ่งหน่อยหนึ่งขอแค่ 5,000 คนค่ะขอแค่ 5,000 คนฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนที่หนึ่งหน่อย หนึ่งขอ 10,000 คนเจาะตัวฟันให้เลยค่ะ ขอ 10,000 คนขอเจาะเดี๋ยวเจาะตัวฟันให้เลยค่ะเอาทำให้เลยอ่ะเดี๋ยวนี้เลย ไม่ต้องรอเพราะนี่วันที่10แล้ว นะคะ วันนี้วันที่10แล้ว รัฐบาลไทยงวดต่อไปเป็นวันที่16เจาะตัวฟันให้เลยค่ะ จิ้มเข้าไปแล้วจะเป็นบ้านแม่กิมกี่นะคะจิ้มเข้าไปแล้วจะเป็นบ้านแม่กิมกี่ จิ้มไปแล้วจะเป็นบ้านแม่กิมกี่ หนึ่งขอสัก แป๊บเดียว หนึ่งทำเอาไว้แหละตัวฟันเดี๋ยวเอาตัวฟันให้เลย ให้ในไลฟ์เลย ใครจะซื้อลอตเตอรี่จะได้ซื้อถูก นะคะ สวัสดีนะคะ 37,000 คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ขออภัยในความหน้าสด หนึ่งกำลังทำเซรั่มนะคะ ทำแบรนด์เซรั่ม เดี๋ยวจะมีการเอามา ให้ลูกค้า ให้ดู หนูครับหนูครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ลูกค้า test ไม่ใช่ให้ลูกค้าดูให้ลูกค้า test นะคะลองใช้ฟรี รัฐบาลไทย ให้ตัวฟันเลย สวัสดี 38,200 300 คนดู ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนเดี๋ยวหนึ่งให้ฮานอย ไลฟ์นี้คุ้มค่ะบอกเลย ไลฟ์นี้จะแบบว่า very คุ้มมาก ที่เป็นตัวฟัน สวัสดี 40,000 คนนะคะใครอยากได้แนวทางรัฐบาลไทยที่เป็นตัวฟันจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนค่ะหนึ่งจะบอกลูกค้าว่าใครกลัวว่าไม่มีที่แทงรัฐบาลไทยรัฐบาลไทยจะหาที่แทงไม่ได้บ้านแม่กิมกี่รับนะคะบ้านนี้รับค่ะลูกค้า บ้านนี้รับค่ะ งวดนี้นะ ภาวนาขอพรปู่ให้ปู่ จุดธูปมาเป็นเลขเดียวกับที่หนึ่งให้ เลขธูปปู่หนึ่งจะลงให้วันที่ ก่อนวันหวยออกลงในกลุ่มก่อนนะคะ ลงในกลุ่มก่อน มาในกลุ่มลงในกลุ่มก่อน สวัสดี 40,000 นะคะ 43,200 คนดูใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนใครอยากได้รัฐบาลไทยนะคะ อยากได้รัฐบาลไทยที่เป็นตัวฟันนะคะที่หนึ่งจะฟันทุกงวดอะนะคะที่หนึ่งจะฟันให้ทุกงวดใครอยากได้ หนึ่งจะให้ในไลน์นี้เลย ตอนแรกกะจะให้แค่แบบ ตัวที่เป็นเม็ดเดียว แต่ไม่เอา ให้เลย ให้เลย สีเขียวเหนียวซับงวดนี้ไม่ขออะไรค่ะ 44,400 คนดูงวดนี้ไม่ขออะไรขออย่างเดียวหนึ่ง เสื้อสีเขียว เตรียมเสื้อสีเขียวมาหนึ่ง สองเตรียมเสียงมากรีดค่ะ สามเตรียมกระเป๋ามาใส่ตังค่ะขอแค่3อย่างนี้ในงวดนี้ขอแค่นี้เท่านั้น นะคะขอแค่นี้เท่านั้นหนึ่งมั่นใจการันตีมั่นใจเลยว่า งวดนี้ก็ขอใช้คำว่า พูดเหมือนเดิมนะคะว่าหนึ่งเนี่ย ไม่สามารถหยั่งรู้ได้ว่าเลขมันจะออกอะไร นะคะและหนึ่งไม่ได้มีญาติโกโหติกาทำงานอยู่ที่กองสลาก หนึ่งเนี่ยไม่สามารถหยั่งรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไร เพราะฉะนั้นหนึ่งให้เป็นเพียงแค่แนวทางชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านให้เลยเพื่อที่ทุกคนจะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้นะคะเพราะลอตเตอรี่ตอนนี้ก็ บางคนหาซื้อยากแล้วแต่หนึ่งจะให้แคปเสร็จปุ๊บหนึ่งจะบอกนะคะว่าตัวไหนที่ไม่ต้องซื้อ มีหนึ่งตัวที่ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้อนะคะ มันอยู่ในนี้แหละค่ะ แต่ว่า หมายถึงเดี๋ยวให้แคป เดี๋ยวให้ฮานอยด้วย มีตัวหนึ่งที่ไม่ต้องซื้อ มันจะมีใครรอฮานอยรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวให้แคปฮานอยต่อเลยนะคะ เห็นไหมมองเห็นไหม อ่ะ สวัสดี 47,700 คนดูใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนหนึ่งขออีก 4,000 คนถ้าลูกค้าจิ้มอีก 4,000 คน หนึ่งจะเอาเลขธูปปู่ลงให้ในไลน์แอดนี้นะคะหนึ่งจะเอาเลขธูปปู่ลงให้ในไลน์แอดนี้วันนี้มีฮานอยมีลาวพัฒนาใครอยากได้แนวทางฮานอยและลาวพัฒนาสามารถขอได้ในที่ไลน์แอดนี้เลยสามารถขอได้ที่ไลน์แอดนี้เลยนะคะ